สวัสดีครับผมโมททุกที่ วันนี้จะพาเพื่อนมาฉาบปูนนะครับ ไม่พาไปต่อไก่ เหนื่อยครับ ไม่รู้พูดอะไร ดูครับ ว่าฉาบแล้วจะ เนียนจะเลี่ยมแป๊ดหรือเปล่าครับแผ่นนี้ โม่ทำเองนะครับ คลิปนี้มือหนึ่งก็ยังเป็นคนนี้นะครับ เป็นไงคนมือปูนผม
ตักสิ ตักตักตัก
คุณอย่าใช้พ่อคุณนะพ่อคุณยงลง YouTube นะ
กระบะนี่ปูนคอยปูนเยอะหรอ เหนียว
คลิปไก่คงไม่ได้ทำอีกนานนะครับ เป็นคลิปฉาบปูนไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไหนไปชมรอบบ้านหน่อยสิว่า ฝีมือพอจะได้ไหม
ช่างเราตูดขาดด้วย
อยู่ดีๆไปถ่ายตูนเลย
ว้ายเจอเพชร นี่เพชรอยู่ในปูน อุ้ย เศษปูนตักปูนมา น้องพอแล้ว พอพอตักปูนได้แล้ว
ยอดทีนี้หน่อยกันไป ยาพวกขาด ยังจะได้ อืมเริ่มดีแล้ว
ทีมงานผมครับนี่มือหนึ่งมือหนึ่ง
น่า
อันนี้มือห้า
หัว
อันนั้นมือสองครับนี่มือมือมือสอง เป็นคนคุมคุมงานครับ
อืมแล้วแล้วแล้วแรม
จะต่อไก่อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องทำกินด้วยครับเดี๋ยวไม่มีกิน <laughs> นะ มือหนึ่งผมว่าหยันนะดูอ่ะ
ไปถ่ายลูกชายลูกชายมือหนึ่งไว้ดิ เอาพ่อทรมานบอกด้วย
นี่ช่างเรานะครับ ช่างเรารวยมากนะครับไอ้เก่งตูดขาดด้วย <laughs> เต็มหมดแล้วเนี่ย เก็บเหลี่ยมเสร็จไปเลยนะวัด แต่งให้เหลี่ยมให้คมกริบอ่ะ
ยานหาย
แปลงนี้ผมฉาบเอง เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเรียบแปดหรือเปล่า
เป็นย้อนหยังผมที่อยากเลิกกับอ้าย
ไอ้นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้หยุดแต่วันไง
คลิปนี้ดูดูผมทำงานไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะพาไปตอกไก่ ตอกไก่อย่างเดียวไม่มีกินครับ นี่ดู <laughs> แปลงหรือไงเนี่ย จนจัด
โอ้โหเว้ย
เป็นไงฝีมือผมเนียนนะ เกือบเนียนแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย